เดี๋ยวก่อนทุกคน คนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตาม มีถึง 98% โหบ้าไปแล้วโห รบกวนช่วยกดติดตามมาด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ถ้ากดกันแล้วก็ไปดูกันได้เลย สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องpercent v2อีกแล้วนะครับ ก็ หายไปหลายเดือนหลายปีหลายชาติเลยนะครับอุ้ย เอาแชท ส่วนตัวออกก่อนนี้ก็จะมาเล่นMinecraft นะครับก็ โอ้ add chicken เข้าไปด้วย จริงๆผมอยากเล่นกับเพื่อนนะไม่รู้ว่าเพื่อนมันจะเล่นหรือเปล่า แต่คราวนี้เราจะมาเล่น แบบ Hardcore ดีไหมHardcore มันจะยากเกินไปหรือเปล่านะ ไปครับ ตายคือเกมจบเลยนะครับไป ยากสุดๆเลย ตอนนี้ผมเล่นโทรศัพท์ไปด้วยชาร์จไปด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปิดอันนี้ยัง ไม่ปิดโอเค ปิดก่อน นะครับ ก็ถ้าได้ยินเสียงจากข้างนอกก็ขอโทษด้วยนะครับพอดี ข้างนอกงานวันเด็กเขาจัดกันนะครับอ้อ คลิปนี้อาจจะได้ลง วันที่เท่าไหร่อะ วันที่18มั้ง เอ้ยไม่ดิอาจจะได้ลงวัน พุธ ที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งขอนับก่อน อาจจะได้ลง ที่เท่าไหร่นะวันจันทร์ที่13 14 15อ๋อพุธที่15นะครับโอ้ อะไรของกูเนี่ย ก็คือโรงเรียนผมหยุดวันอังคารถึงศุกร์เลยครับเพราะว่า เอ๊ะเรื่องของโรงเรียนเราไม่บอกดีกว่า แต่ก็เพราะว่า ครูโรงเรียนเขาไม่อยู่ครึ่งโรงเรียนเลยนะครับก็จะเป็นเรียนแบบ ครูเขาจะส่งงานมาให้ทำในไลน์นะครับ นั่นแหละก็ประมาณนั้นพี่เขาม.ปลายเขา ไปเข้าค่ายไปอะไรนี่แหละครับ ก็ไปขึ้นโรงเรียนเลยอ่ะ ครูไปเกือบหมดอ่ะใครสอนอ่ะ แบบเพื่อนผมบอกว่าให้สอนกันเองนะครับ ฮะ ไก่มาไง โอ้ค้างโอเคมา ตัดไม้กันเราได้ไก่มันตอนเริ่มต้นด้วย มันเล่นยากขึ้นนะ เพราะว่ามันแบบมีปุ่มกดของมันเองแล้วแบบ แต่ก่อนมันก็แค่ แต่มันก็เล่นง่ายขึ้นนะ เพราะว่าการจะกดวางอะไรเนี่ย มันต้องแบบเล็งให้มันตรงใช่ปะ โอเค ไม้หมดแล้วก็ตัดข้างล่างตัวเราเองก่อน ก็เป็นการกลับมาที่แบบ กูกลับมาทำไมอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสร้าง โอเค crafting table วาง ต้องกดอันนี้ ชึบ ชึบ เราจะสร้างดาบไว้ก่อน แล้วก็ pickaxe เฮ้ย อ่ะ ไม้มีอยู่แล้วนี่ ขวานด้วยนี่ไหม ช่างมันเถอะ คราฟมาให้หมดแล้วล่ะ แล้วเราก็ต้องทุบไป โอเค คือเดี๋ยวนี้มันลงมอดจากข้างนอกไม่ได้ เราต้องซื้อในเกมอย่างเดียว ผมมันต้องเก็บตังค์ซื้อ เฮ้ย จิ้งจอกน่ารักว่ะ โอเค อย่างต่อไปที่เราต้องทำก็คือหาอาหารนะครับ เฮ้ย ไปไหน เฮ้ย หลบเก่งจังวะ เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยว ฮะ เฮ้ย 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 ทำเหี้ยอะไรเนี่ย จิ้งจอกของผมอย่ามานะ อย่ามา เอ้ย โอ้ย <laughs> อะไรของกูเนี่ย ไปกันต่อดีกว่า ฮะ อ่ะ ปลุกสักหน่อยแล้วกัน วิ่ง วิ่งดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ เดี๋ยว ผมอยู่กรุงเกาะปะเนี่ย แสดงว่าผมต้องสร้างเรือดิ ชิบหายละ ไปทางนี้ดู ถ้าตรงนี้เป็นน้ำก็แสดง ชิบหายทุกคน ผมอยู่เกาะกลางทะเล โอ้ย ต้องหาวิธีออกจากเกาะอีก โอ้ย ผมติดเกาะเลยอ่ะทุกคน จริงอะ ไม่รู้ว่าผมจะรอดคืนแรกไปได้หรือเปล่า นะครับ ตัดไม้เสร็จก่อนแล้วค่อยพูดดีกว่า กูไม่ใช้ขวานวะ อะไรของกูเนี่ย โอเค โอเค สร้างเรือต้องใช้อะไรบ้างนะ สร้างเรือสร้างยังไงอะจำไม่ได้อะ แป๊บนึงนะB O T โบ๊ทเขียนยังไงอะ <laughs> ทุกคน ต้องใช้เครื่องแปลภาษาอีก เรือ หรือว่ามันจะเป็นอะไรนะ B O R T ต้องใช้อันนี้อ่ะ สรุปมันเรียกอะไรนะโอ้ช่างมันเถอะ สรุปมันคืออะไรอ่ะ เป็นไรอีกอะ เอาค้าง ดู โอเค ได้เรือสักที โอเค มาได้เวลาออกจากเกาะบ้านนี้แล้ว เอาจริงๆผมฟังของก่อนก็ได้นะ ฟาร์มเนื้อก่อน โอเค ต้องหาเตียงไว้หน่อย โอเค เดี๋ยวครับ เตียงไว้ก่อนดีกว่า ครับเตียงไม่ได้นี่หว่า ของไม่พอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ขอเก็บของไว้ สตีฟลาวาชิคเก้น เก็บไม้ไว้ในตัวก่อน โอเค ไป เอ้ย มันมืดแล้วอ่ะ ชิปเป่งละ ทำไงดี จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวขอต่อบล็อกดีกว่า All with you now โอ้โห คอนเสิร์ตก็ดังซะด้วย จะได้ยินไหมเนี่ย คนดู ทุกคนได้ยินผมปะ โอเค โอเค หวังว่าจะไม่โดนอะไรเล่นงานนะ มองไหม เรื่องเหรอ เฮ้ย คลิปนี้ก็จะเป็นการเอาชีวิตรอด Hardcore ครั้งแรก
ในส่วนตรงนี้ผมได้ทำการเร่งวิดีโอนะครับ เพราะว่ามันไม่มีหาเหวอะไรเลย อยู่แต่ด้านบนอย่างเดียว โอเค ไปดูกันเลย
โอเค ได้เวลาไปละ โอเค ไปทุกคน โอ้ย ดูด้านหลังดิ ดูไม่ได้ด้วย แต่ไปดีกว่า เราต้องไปทางนู้น ทางนู้น เดี๋ยวนี้บังคับง่ายขึ้นเลย เพราะว่ามันใช้นี่ไง ไป
ตรงนี้ผมก็ตัดอีกแล้ว มันไม่มีอะไรเลย ไม่มีหาเหวอะไรเลยนะครับทุกคน ก็ตัดอยู่แค่นี้พอ
โอ้โห ใช่จริงด้วย โอ้ย โอ้ โอ้ ผมติดไมนิ่ง โอ้ย หาขวบเอ้ย ติดไมนิ่งอะทุกคน โอ้ย แม่ง กี่นาที โอ้ ตั้ง 5 นาที ผมก็ไม่ได้ไปขุดอะไรอยู่แล้วแหละ มาทางเหนือ
ออกทะเลมาตั้งนานไม่เจออะไรเลยนะครับทุกคน แบบมันไร้วี่แววเจอเกาะมากเลยนะครับ ถ้าเจอเกาะแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดมาให้ดูนะครับ โอ้โห คือมันไม่มีอะไรเลยอะ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนเจอเกาะนะ
โอ้ย เจอเกาะหน่อยเถอะ เจอเกาะ แต่เป็นเกาะน้ำแข็ง โอ้ย อ๋อ ใช่ มันทางเหนือ มันต้องอันนี้อยู่แล้วนี่ เออ มันเป็นเหนือ เหนือมันเป็นภูเขาน้ำแข็ง เออ ดีนะผมไม่เกิด ก็คือผมไปเกิดตรงภูเขาน้ำแข็ง ผมเจอภูเขาน้ำแข็งไง แต่ติด คือมันไม่โหลดเนี่ยทุกคน ดูหน่อย จะไปไงต่อเนี่ย คือแบบ ต้องการแผ่นดินใหญ่ที่มันเป็นดินน่ะ ไม่ใช่น้ำแข็ง โอ้ย โอ้ย คือมันไม่มีป่าอะไรไงทุกคน ผมไปดีกว่า ต้องรีบออกแล้ว รอให้มันโหลดก่อน ไปทางนี้ดีกว่านะ เนาะทุกคน ไป
คือมันก็เจอเกาะแหละ แต่มันเป็นเกาะน้ำแข็ง ผมก็เลยว่ายอีกขี่เรือออกมาเพื่อไปหาเกาะจริงๆจังๆนะครับ แต่ก็ เฮ้ย มันก็มืดค่ำแล้วเนาะ มันก็ตอนมืดแล้ว แล้วสุดท้ายสิ่งที่ผมเจอคือ
ไม่หาดูว่ามีหรือเปล่า เจอน้ำแข็งอีกแล้ว อ่ะ อยู่ที่พวกที่น้ำแข็งก่อนดีกว่า What the hell? ถอยกลับเลย ไปตรงไหนดี ปิดคลิปตรงนี้ดีกว่า โอ้ ก็ขอบคุณที่หลงเข้ามารับชมกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อยากให้ผมทำอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับ อยากให้ผมทำแบบเกี่ยวกับเอาชีวิตรอดอะไรพวกนี้ก็บอกมาได้เลยนะครับ ผมหายไปเป็นปีอะ เกือบปีอะ หลายเดือนอะ โอ้ หลายเดือนมาก ไม่ได้ลงคลิปเลย ทุกคนขอโทษจริงๆครับ ติดเรียน ติดเกม ติดนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็สำหรับใครที่ชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe อยากให้มีคลิปมาเร็วๆก็ Super Thanks นะครับ Super Thanks ส่งมาในแชทเลยครับ แบบ Super Thanks สัก 20 ผมก็ดีใจแล้ว ไม่แค่กดไลค์ผมก็ดีใจแล้ว ติดตามด้วย ผมยิ่งดีใจเลย เออนะครับ ก็ถ้าผู้ติดตามถึง 500 คน เอ้ยเอาผู้ติดตามถึง 100 คนนะครับ ผมจะมาเอาชีวิตรอดทำซีรีส์เลยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ไปตัดคลิปแล้ว